สวัสดีครับ วันนี้ของเล่นที่ครูเอามาให้เด็กๆทำก็จะเป็นปลาฉลามนะครับเลียนแบบ Baby Shark ในการ์ตูนซึ่งเด็กๆคงคุ้นเคยนะครับทำให้ส่วนปากของปลาฉลามเนี่ยขยับได้ก็ลองทำกันดูนะครับ รับได้เลย
อ่าสวัสดีครับ วันนี้จะมาทำของเล่นอีกชิ้นหนึ่งอ่าแนะนำของเล่นกันก่อนนะครับ อันนี้คือแผ่นแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดบาง
บาง
อันนี้แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดหนา อันนี้ไม้ลูกชิ้น อันนี้เฟือง อันนี้แหวน อันนี้ตะปู อันนี้ที่ใส่ถ่าน อันนี้คือถ่าน
มอเตอร์อีกที
อันนี้คือมอเตอร์ เริ่มวิธีการทำเลยครับ ชึบชึบ
ก็เริ่มจากติดตั้งรังถ่านนะครับด้วยวิธีติดด้วยเทปสองหน้าซึ่งครูได้ติดไว้ให้ด้านหลังของทั้งรังถ่านแล้วก็ทั้งสวิตช์เด็กๆก็จะต้องลอกเอาแผ่นกระดาษออกนะครับก็ติดตั้งตามแบบนะครับก็คือรังถ่านอยู่ด้านบนส่วนสวิตช์อยู่ด้านข้าง เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็จะต่อสายนะครับโดยจะต่อสายสีดำเข้ากับสีดำแล้วก็แดงเข้ากับแดงวิธีต่อสายเนี่ยเด็กๆต้องดูนิดนึงนะครับว่าต้องเอาส่วนที่ไม่มีฉนวนนะครับส่วนที่เป็นสายเปลือยต่อกัน แล้วจากนั้นก็ใช้เทปซึ่งครูได้เตรียมเทปไว้ให้แล้วนะครับก็ใช้เทปพันรอยต่อต้องระวังอย่าให้มีส่วนของสายไฟเปลือยโผล่ออกมานะครับจะเกิดลัดวงจรได้ก็จะพันทั้งรอยต่อของสายสีดำและสายสีแดงเห็นนะครับว่าวงจรไฟฟ้าในส่วนนี้ก็จะง่ายๆก็จะเป็นสายจากรังถ่านผ่านสวิตช์เส้นหนึ่งนะครับแล้วก็เหลือสองปลายก็ไปที่สายของมอเตอร์ จากนั้นเนี่ยถ้ามีส่วนของสายไฟที่ยาวเกินก็จะรวบไว้นะครับโดยใช้เทปเทปกาวนะครับติดไว้เพื่อไม่ให้สายออกไปพันกับอุปกรณ์ส่วนอื่นของเรา ถึงตรงนี้ก็ทดลองใส่ถ่านไฟฉายลงได้นะครับแล้วก็ลองต่อวงจรดูก็จะพบว่ามอเตอร์หมุนได้ แหวนสองตัวนี้เป็นแหวนที่จะต้องรองแกนเฟืองตัวสุดท้ายนะครับ เพราะนั้นจะต้องใส่ทั้งสองตัวซ้อนเข้าไปก่อนจึงติดตั้งเฟือง จากนั้นจะเห็นว่าถ้าเราต่อสวิตช์นะครับมอเตอร์ก็จะทำงานโดยจะขับให้เฟืองตัวสุดท้ายนี้หมุนไปด้วย ต่อไปจะเป็นการติดตั้งขาโยกนะครับ ขาโยกนี้ก็จะประกอบด้วยไม้ลูกชิ้นเสียบอยู่ในแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ ซึ่งตรงกลางเจาะรูและมีตะปูร้อยอยู่ แล้วก็จะปักตะปูนี้ผ่านแหวนสีเหลืองลงในรูตามรูปนะครับ เพื่อจะให้ร่องของไม้ลูกชิ้นเนี่ยเกี่ยวกับสกรูที่โผล่ออกมาจากเฟืองตัวสุดท้ายได้พอดี จากนี้ก็จะเป็นการทำรูปตัวปลาและก็หัวปลานะครับ ก็เริ่มจากตัดส่วนของหัวปลาฉลามตามที่ครูให้นะครับ ตัดให้เหลือเฉพาะส่วนของหัวปลา ส่วนตัวปลาซึ่งอยู่ในมีฉากหลังเป็นสี่เหลี่ยมก็ตัดขอบออกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ติดแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดซึ่งครูได้ติดเทปสองหน้าไว้ให้แล้วนะตรงการติดฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยจะต้องดูให้อยู่ในแนวตรงกันนะครับทั้งสองแผ่นแล้วก็มีร่องอยู่ตามขวางของภาพ เพื่อที่เราจะเอาแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดทั้งสองแผ่นนี้ซึ่งติดกับภาพแล้วเนี่ยไปปักลงบนไม้ ส่วนแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดสีเหลืองที่ให้ไปอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยนะครับจะแปะอยู่ด้านหลังเช่นเดียวกัน แต่ว่าจะตรงกับตำแหน่งของจุดหมุน ซึ่งครูได้ mark ไว้ให้แล้วเป็นจุดสีแดงนะครับ เด็กๆอาจจะต้องใช้ลวดเจาะตรงกลางรูสีแดงนะครับให้มาทะลุพอดีกับรูของฟิวเจอร์บอร์ดสีเหลือง แล้วจากนั้นจึงจะร้อยลวดตัว U ที่ครูได้เตรียมไว้ให้แล้วครับ โดยตัว U จะมีสองส่วนนะครับ จะมีส่วนยาวกับส่วนสั้น นักเรียนจะต้องร้อยส่วนสั้นมาจากทางด้านหลังภาพ เพื่อให้ด้านสั้นเนี่ยโผล่ออกมาตรงหน้าภาพ เราจะได้ติดส่วนของหัวปลาต่อไปนะครับ ตรงนี้เราจะต้องปักไม้ลูกชิ้นเข้าไปสอง สองชิ้นนะครับ เพื่อจะให้ไม้ลูกชิ้นนี้เนี่ยพอดีกับฟิวเจอร์บอร์ดด้านหลัง ซึ่งเราได้ติดกาวสองหน้าไว้แล้ว แล้วก็สอดลงไปนะครับ ให้ภาพอยู่พอเหมาะประมาณนี้นะครับ แล้วจากนั้นจึงติดเทปที่ครูได้เตรียมไว้ให้แล้วนะครับ ติดเทปให้ลวดติดกับส่วนของหัวปลาฉลาม จากนั้นจึงปรับให้หัวปลาฉลามอยู่ในตำแหน่งที่ควรจะเป็น เช่นจะต้องไม่เอียงออกมานะครับ จะต้องดัดให้ลวดเข้าไปแนบกับภาพ แล้วก็สามารถจะดัดให้ขึ้นหรือลงได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากลวดก็เป็นลวดเส้นเล็กๆ ลวดก็มีความคมอยู่ที่ปลายทั้งสองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังลวดนี้มีความคมอยู่ด้วยนะครับ เมื่อปรับตำแหน่งของหัวปลาฉลามอยู่ในตำแหน่งที่พอเหมาะแล้วนะครับ ให้สังเกตนะครับว่าไม้ลูกชิ้นเป็นส่วนที่ขยับไปมาได้เนี่ยเขาจะไปเตะกับลวดซึ่งห้อยอยู่จากภาพและเนื่องจากลวดต่อกับหัวปลาฉลาม เพราะนั้นไม้ลูกชิ้นเตะลวดไปมาหัวปลาฉลามก็จะแกว่งไปด้วย ตามที่เห็นในภาพนะครับ ถึงตรงนี้ก็คงจะสำเร็จกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยากให้เด็กๆนะครับ ลองพยายามทำดูให้สำเร็จ ซึ่งงานนี้น่าจะยากกว่าทุกครั้งที่ผ่านก็ลองเปิดดูคลิปหลายๆครั้งนะครับ ติดขัดตรงไหนก็พยายามดูในส่วนนั้น แล้วก็หวังว่าทุกคนคงจะทำได้ ก็โชคดีนะครับ สวัสดีครับ